โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมจอชฮาวดี้เองก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวผล Control ตื่นกันนะครับทุกคนเป็นตื่นแบบ V2 เลยนะทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go skill แรกนะก็จะเป็นสกิล Z นะครับทุกคนว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะรีวิวสกิล X กับสกิล C แล้วก็สกิล F เพราะว่าสกิล V กับสกิล Z เนี่ยมันไม่สามารถใช้นอกโดมได้นะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้สกิล X ก่อนนะทุกคนสกิล X เนี่ยก็คือกดค้างนะทุกคนชี้ไปตรงไหนก็ได้นะ มันจะเป็นการวาร์ปไปข้างหน้านะครับทุกคนโอเคชี้อีกทีนึงแล้วก็วาร์ปนี่โคตรเท่เลยนะทุกคนต่อไปสกิล C นะครับทุกคนจะเป็นการปามุมแมลงไปนะทุกคนปามุมแมลงไปข้างหน้าฟึบนี่อย่างเท่เลยปะล่ะโคตรเท่อะแต่มันก็สามารถทำ damage กับศัตรูได้นะครับทุกคนต่อไปสกิล F นะครับทุกคนก็จะเป็นการ teleport ไปข้างหน้านะเหมือนปา ender pearl ไปข้างหน้านะ ปล่อย นี่ก็จะเป็นการวาร์ปไปข้างหน้านะทุกคนมันเป็นแบบว่าอะไรนะเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะโอเคกดอีกทีนะจะปาไปตรงไหนก็ได้นะ ปาฟึบโอ้โห วาร์ปได้ไกลอยู่นะทุกคนถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการใช้สกิล Z แบบกลางโดมแล้วนะทุกคนกลางโดมเลย ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นกลางอาณาเขตนะครับทุกคนเป็นอารมณ์เหมือนฝาชีอะแล้วก็มันจะมีอยู่2โหมดนะครับทุกคนที่สามารถใช้ได้นะมีโหมดมือกับโหมดมีดนะครับทุกคนโหมดมีดเนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะมันสามารถฟันได้ด้วยนะทุกคนนี่ฟัน ฟึบ นี่ฟันได้ด้วยทุกคน นี่ฟันฟัน นี่ของก็จะลอยขึ้นนะแล้วเราก็สามารถจับของพวกนี้เนี่ยมาทุ่มใส่ศัตรูได้นะทุกคนแรงมากนี่เดี๋ยวผมตัดตึกให้ดูไม่รู้ตัดได้หรือเปล่านะเพราะว่าบางทีเกมมันอาจจะเพิ่งออกมานะมันบั๊กนะทุกคน นี่ตัดตึกได้ด้วยจับตึกเนี่ยทุ่มลงไปข้างล่างได้เลยนะฮีโคตรแรงอลังการมากเลยนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นโหมดมือนะครับทุกคนเราเปลี่ยนก็คือเรากดแค่สกิล Z เฉยๆนะไม่ต้องกดค้างนะเราสามารถเสกอิฐบล็อกมาก็ได้นะจากพื้น แล้วก็ทำการทุ่มใส่ศัตรูนะครับทุกคนฟึบ นี่ เสกมาแล้วเราสามารถกดค้างได้ด้วยนะทุกคนกดค้างให้มันใหญ่ขึ้น นี่อย่างเท่ก้อนเบลเลอร์เลยทุกคน แล้วก็ จับ นี่ ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะทุกคน สำหรับโหมดมือโอเคต่อไปก็จะเป็นสกิล X นะทุกคนสกิล X เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็เป็นการปาไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อยหินไปข้างหน้านะทุกคนคืออารมณ์เหมือนเสกหินมาแหละแต่พอเรามาดู โหมดมือกันนะทุกคนโหมดมือ ก็จะเป็นการค้างลองกดค้างดูนี่ก็จะเป็นการเสกอิฐบล็อก แล้วก็ปล่อยหินไปข้างหน้านะทุกคนถือว่า เป็นสกิลที่ใช้ได้หลากหลายอยู่นะทุกคนโอเคก็ต่อไปก็จะเป็นสกิล C นะครับทุกคนสกิล C นี่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ดีมากๆเลยนะเป็นการปล่อยวงไปข้างหน้านะทุกคน อารมณ์คล้ายๆกับผล Gravity เลยแบบเนี้ยมาเดี๋ยวเรามาลองดูโหมดมือกันเลยนี่กดค้างนะทุกคน แล้วก็ ชี้ไปตรงไหนก็ได้นะทุกคน ชี้ไปตรงนี้แล้วกัน นี่แล้วเราก็จะเรียกเราก็สามารถเรียกแบบตึกมาถล่มอะไรนะต่อไปนะทุกคน skill F นะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ว้าไปข้างหน้านะ ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคนถือว่า ธรรมดานะ skill F เนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไปใช้ skill V กันนะครับทุกคนแบบธรรมดานะทุกคน มาต่อไปก็จะเป็นการมาใช้ลองมาใช้คู่กับมอนดูนะทุกคน กดรูหมดเลยนะทุกคนกด skill V ไปที่ศัตรูนะครับทุกคน ปึ๊บ นี่โคตรเท่เลยทุกคน ก็จะเป็นการแบบอะไรนะ อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับเกม Battleground แล้วนะที่แบบว่าอะไรนะ ชิ่ง จะเรียกว่ายังไงดี ชิ่งหินไปชิ่งหินแล้วก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆกาโร่อะประมาณเนี้ยแหละเรากางโดมก่อนโอเคแต่ว่าผมลืมบอกไปนะทุกคนก็ skill โหมดมีดเนี่ยก็จะสามารถฟันศัตรูได้นะทุกคนนี่ฟัน ฟัน ฟันนี่ฟันได้ด้วยนะ ฟัน ชิงโอ้โหเป็นการฟันนะทุกคนฟันฟันโอเคต่อไป skill สุดท้ายเลยนะทุกคนเป็น skill ที่อลังการมากเลยนะทุกคนเป็น skill แบบ cutscene นะทุกคน ที่แบบเท่มากๆเลยนะกด skill V ค้างนะครับทุกคนชี้ไปที่ศัตรูนะครับ ลองชี้ไปเลย ฟึบโอ้โห นี่ ที่ถือว่าเท่มากๆเลยนะทุกคน อารมณ์เหมือน Dimension เลยอะอารมณ์เหมือนอยู่ใน Dimension อะ แล้วก็ผ่านะทุกคนโอ้โห damage 7,500เหลือจะเชื่อมาก โอเคก็เป็นยังไงมั่งกับการรีวิวครั้งนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะทุกคนก็ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับจอร์จฮาวดี้จะได้ผลิต ผลงานใหม่ๆมาให้ทุกคนดูนะครับผมมาให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนงั้นผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย